ราศีเมถุนนะครับผมเมถุนนะฮะใครเมถุนนะครับใครเมถุน ใครมีดาวอะไรก็แล้วแต่ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีเมถุนนะฮะฟังคลิปนี้ได้นะครับผมนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกาของคุณนะฮะ ของผมด้วย <laughs> ลืมไปพูดไปพูดมาเอาเราด้วยนี่หว่า โอเค มาดูกันครับว่า ขอเรียกชาวราศีเมถุนว่าชาวเราแล้วกันนะฮะ มาดูซิว่าชาวเราเป็นยังไงนะฮะ เราสบายสบาย ปกติส่วนใหญ่หยิบให้ตัวเองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> อ่ะโอเค ชาวราศีเมถุนนะฮะ ข้อความของคุณ ในเดือนพฤศจิกานะครับผม ตื่นเต้นมากกว่าราศีอื่นๆ <laughs> คุณได้ Page of Cups นะฮะเพื่อนใหม่ฝูงใหม่กลุ่มใหม่ของเรานะฮะเป็นธีมแรกของเราเลยแล้วถือว่าเป็นธีมหลักของเราด้วยนะฮะ แสดงว่าในเดือนพฤศจิกาเนี่ย คุณเองมีเกณฑ์ที่จะเจอกลุ่มคนใหม่ๆนะฮะ Subscriber ใหม่ๆ <laughs> อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscriber นะฮะติดตามไว้นะครับผม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อยากสนับสนุนช่องหมอปองสมัครสมาชิก สำหรับสมาชิก คุณจะได้เข้าถึงคอนเทนต์พิเศษสำหรับสมาชิก โพสต์หลังไมค์ของหมอปองแบชหมอปองท้ายชื่ออีโมจิน้องหมอปองปรึกษาส่วนตัวสแกน QR Code อ่ะ Page of Cups หมายถึงความสัมพันธ์ครับหมายถึงความสัมพันธ์ Page หมายถึงเด็กเพราะฉะนั้นจะเจอเพื่อนใหม่จะเจอคนรักใหม่อะสำหรับใครที่อยู่ในวัยที่แบบ เขาเรียกอะไร เจอคนทั่วๆไปเจอออกไปเจอนะ out and about ก็คือเป็นคนที่แบบไปยังไปผับอยู่ยังไป สุงสิง mingling อยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะเจอเป็นเดือนที่ จักรวาลบอกให้คุณโฟกัสในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเพราะฉะนั้น ก็ดีนะคืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการแบบเขาเรียกอะไรไปสังสรรค์อย่างเดียวนะอาจจะเป็นเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับงานด้วยก็คือเจอรุ่นพี่นำ เพื่อนที่รู้จักมาเนี่ยเพื่อเป็นการขยาย เครือข่ายของคุณขยาย connection ของคุณนะ ผมรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ทีเดียวนะ แล้วสำหรับ ชาวเราเนี่ยนะเมถุนเนี่ยก็เป็นคนที่คุยเก่งอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นสบายนะครับ คุณได้อะไรเอ่ยโอ้คุณได้ <laughs> The Moon นะฮะ The Moon The Moon ซึ่งหมายถึงคริปโตเคอเรนซีหรือเปล่านะฮะมันจะ Moon ใช่ไหม ถ้าได้ The Moon มันจะ Moon ใช่ไหม The Moon นี่หมายถึงความหวังนะฮะเพราะฉะนั้นหมายถึงคุณเจอเพื่อนคุณเจอ connection คุณเจอแฟนคุณเจอ คนที่ถูกใจแล้วอาจจะ เหมือนเป็นความหวังหรือว่าเป็น <laughs> ความหวังของหมู่บ้าน <laughs> คือเป็นความหวังเป็นความใฝ่ฝันนะฮะโอเค ใช้ได้นะ อาจจะเป็น connection หรือเป็นเพื่อนที่ตอบโจทย์ในหลาย ๆ เรื่องอย่างเช่นเพื่อนนำแฟนมาให้เพื่อนนำงานมาให้รุ่นพี่นำอะไรมาให้ก็แล้วแต่นะฮะ เป็นเรื่องที่แบบเราโฟกัสแล้วสุดอย่างเช่น เหมือนกับคุณเองไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งไปเจอเสร็จแล้วก็ไปรู้ข้อมูลบางอย่างอย่างเช่น ไปทำบุญสมมติว่าไปทำบุญที่วัดใช่ไหมอย่างผมเนี่ยไปทำบุญที่วัดแล้วก็ไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาบอกว่าเฮ้ยไปหาหมอฟันที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยไปหาหมอฟันที่นี่ดิคือหมอที่เนี่ยมันแพง <laughs> มันแพงยับยับอ่ะคือแบบคุณเองล้มละลายได้เลยในลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราได้เขาเรียกอะไรดี คลินิกที่มันดีแล้วก็มันราคาย่อมเยาด้วยมันก็ยิ่งดีนะครับผมเอาง่ายๆนะคือก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยมีระดับ500ถึง 1,000 เหรียญนะ US ดอลลาร์นะ <laughs> ไม่ใช่บาทไทยนะ คือต่อให้เป็นเงินที่นี่มันก็ยังรู้สึกมันไม่ใช่รู้สึกอ่ะมันแพงมากมันแพงมากทุกคนนะฮะผมจะบอกเลยนี่คือสิ่งที่ผมรู้มาว่าไอ้ healthcare หรือประกันสุขภาพหรือระบบสุขภาพที่เนี่ยมันแพงจริงๆนะฮะ ที่ไทยอ่ะดีแล้วถูกนะฮะสบายนะครับ <laughs> คุณภาพดีนะคือคุณภาพไม่ต่างกันเท่าไหร่ที่ไทยอ่ะกับที่นี่นะ หมอก็เก่งนะที่ไทยนะ อ่ะโอเคเราไปกันต่อนะฮะชาวราศีเมถุน คุณได้ The Justice The Justice The Justice หมายถึงการ เข้าไป พูดคุยเจรจาต่อรอง คือผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์ใหม่เนี่ยสร้างความหวัง สร้างโอกาสให้คุณ แล้วก็เหมือนเข้าไปแล้วเพื่อไปเจรจาต่อรองอะไรบางอย่าง คุณเองจะได้โอกาสอะไรบางอย่าง ในการต่อรอง เพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีเมถุนที่ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องงานส่วนใหญ่ คือเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับงาน คุณเองอาจจะได้โอกาสดีๆ พูดคุยแนะนำโชว์ตัวเอง โชว์ความสามารถตัวเอง โชว์ศักยภาพตัวเอง แล้วก็ได้โอกาสที่ดีนะฮะ เจ๋ง Nine of Wands นะฮะ โอเค ความสัมพันธ์นี้อาจจะมาในเรื่องของงานแล้วเป็นสิ่งที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องประสบการณ์ของคุณ เพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะได้หยิบประสบการณ์เดิม แต่ออกไปแชร์ให้กับคนในกลุ่มคนใหม่ๆ เพราะว่าคุณได้ Page of Cups นะ คือมันเหมือนกับเรารู้เรื่องนี้นะ แล้วก็เราไปแชร์ว่า เอ้ย อย่างเงี้ยดี และอีกคนนึงเขาก็แชร์เรื่องที่เราไม่รู้เนี่ยมา เพราะฉะนั้น ธีมของชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นเรื่องของการ เจอคนขยายเครือข่ายขยาย network นะฮะ โอเค Ten of Swords นะฮะ อ่ะ ก็บอกเตือนไว้ไม่ใช่เตือนหรอกก็คือบอกไว้นิดนึงสำหรับชาวราศีเมถุนก็คือ เวลาคุณเองเจอคนเยอะๆเนี่ยคุณเองก็จะ รับข้อมูลมาเยอะๆแล้วคุณเองก็เป็นคนที่ชอบคิด overload ในความคิดตรงนั้นอยู่แล้ว Ten of Swords มันบอกคุณว่า ต้อง selective ก็คือ be selective คือหมายถึงเลือกข้อมูลที่เขาเรียกว่าคุณเองสามารถเอาไปทำได้แน่นอนอาจจะมีเพื่อนเข้ามาเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีข้อมูลเต็มไปหมดเลยแต่คุณเองก็ต้องเขาเรียกอะไร priority หรือว่าเลือกว่าอันไหนที่สำคัญตอนนี้อันไหนที่ยังไม่สำคัญก็เก็บไว้ก่อนนะครับผม ก็ดีนะไม่มีเรื่องของการเงินมา เข้ามาเกี่ยวข้องเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ ไม่มีเรื่องของ ความเรื่องของงานที่มันยุ่งยากใจมีแต่โอกาสนะฮะก็ถือว่าโอเคนะสำหรับชาวราศีเมถุนนะฮะไม่แย่นะ not bad นะครับผม เราชอบเจอคนอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> อ่ะ โอเค ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อยากสนับสนุนช่องหมอปองสมัครสมาชิก สำหรับสมาชิก คุณจะได้เข้าถึงคอนเทนต์พิเศษสำหรับสมาชิก โพสต์หลังไมค์ของหมอปองแบชหมอปองท้ายชื่ออีโมจิน้องหมอปองปรึกษาส่วนตัวสแกน QR Code